ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานจริงๆค่ะ เกมเมื่อวานนี้นะคะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไป0-1 แล้วรูปเกมก็ ไม่ได้ต่างกับเกมฟุตบอลคาราบาวคัพที่เราแพ้เขา 0-3 สักเท่าไหร่นะคะ เกมรุกไม่มีเมสซี่ เกมรับก็ช่วยกันวิ่งไล่น้อยนะคะทำให้สุดท้ายเนี่ยก็แพ้ไป ซึ่งคนที่ได้รับคำชมมากที่สุดในเกมนะคะกับเป็นหนึ่งนักเตะที่เคยถูกแฟนๆปีศาจแดงทั้งล้อทั้งบูลลี่ ทั้งด่าขับไล่ยังไงก็ได้ให้ออกไปจากทีม นั่นก็คือแฮร์รี่ แม็กไกวร์แต่ณปัจจุบันเขากลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม เป็นเซนเตอร์หมายเลข1นะคะแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนปีศาจแดงเอามากๆ อย่างเกมเมื่อวานนี้นะคะที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยนะคะก็ถ้าเกิดไม่มีแฮร์รี่ แม็กไกวร์แมนยูอาจจะเสียประตูมากกว่านี้นะคะก็ มีจังหวะที่เขาช่วยทีมทั้ง บล็อกทั้งสกัดทั้งเคลียร์บอลรวมๆกันแล้วทั้งหมดในเกมอ่ะ12 ครั้ง ซึ่ง นี่คือการพิสูจน์ให้เห็นว่าที่เขาเคยบอกอะว่าเขาจะสู้เพื่อตำแหน่งตัวจริงเขาก็สู้จริงๆแล้วเขาก็ทำได้ อยากจะให้นักเตะคนอื่นๆในทีมหลายๆคนที่เมื่อวานนี้ ไม่ได้จะช่วยไล่ เสียบอลแล้วก็เหมือนเดินเล่นไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรลองดูแฮร์รี่ แม็กไกวร์เป็นตัวอย่างนะ กับคนที่เคยแบบ พีชี่ใช้คำว่าลงไปอยู่ในจุดต่ำสุดของการเป็นนักเตะอาชีพคนหนึ่งกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกอะ แต่สุดท้ายเขากลับมาได้ นี่แหละคือคนที่ สวมเสื้อปีศาจแดงมี ตราแมนยูอยู่ที่หน้าอกได้อย่างภาคภูมิใจ